คนรวยเชื่อว่าฉันกุมชะตาชีวิตของตัวเอง คนธรรมดาเชื่อว่าฉันถูกลิขิตให้เป็นอย่างนี้ คนรวยทุ่มเทเพื่อความรวย คนธรรมดาแค่อยากรวย คนรวยคิดการใหญ่ คนธรรมดาคิดการเล็ก คนรวยมุ่งความสนใจไปที่โอกาส คนธรรมดามุ่งความสนใจไปที่อุปสรรค คนรวยชื่นชมผู้ที่ร่ำรวยและประสบความสำเร็จคนอื่น คนธรรมดาชิงชังผู้ที่ร่ำรวยและประสบความสำเร็จ คนรวยคบหาสมาคมคนที่มองโลกในแง่ดีและประสบความสำเร็จ คนธรรมดาคบอยู่กับคนที่มองโลกในแง่ร้ายหรือล้มเหลว คนรวยเต็มใจนำเสนอตัวเองและคุณค่าของตนเอง คนธรรมดามองคนที่นำเสนอตนเองและการขายในแง่ลบ คนรวยมองปัญหาเป็นเรื่องเล็ก คนธรรมดามองปัญหาเป็นเรื่องใหญ่ คนรวยเลือกรับเงินตามผลงาน คนธรรมดาเลือกรับเงินตามระยะเวลาที่ทำงาน คนรวยเลือกทั้งสองทาง คนธรรมดาเลือกทางใดทางหนึ่ง คนรวยสนใจมูลค่าทรัพย์สิน คนธรรมดาสนใจแต่รายได้จากการทำงาน คนรวยให้เงินทำงานหนักเพื่อตัวเอง คนธรรมดาทำงานหนักเพื่อให้ได้เงิน คนรวยมุ่งไปข้างหน้าแม้จะหวาดกลัว คนธรรมดาปล่อยให้ความกลัวหยุดยั้งตนเอง คนรวยเรียนรู้และเติบโตอยู่ตลอดเวลา คนธรรมดาคิดแค่ว่าตัวเองรู้ดีอยู่แล้ว